มาเล่นเกม RE5
โอ้โหเปิดรายการก่อนกูอีก หน้ามันดูโกรธๆอะไรวะ
Well, he can't have gone too far.
โอ้ย
เออไม่แปลแล้ว
จอช โทษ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 ขอบคุณมากโอ้ได้ได้ เอ้ยโอ้ พวกมึงนี่ตือก็ไม่เลิกจริงๆเนาะ
Thank me later. We got
ขอบคุณกูทีหลังเถอะแม่งมีพวกมาอีกอะ
I'm on it.
ได้จัดการให้เดี๋ยวกูปกป้องมึงเอง
มาละ
Hang on tight.
มึงไอ้ชี้ยกระตุกอะไรวะโอ้ยเฮ้ย
เฮ้อ
ยิงแรงยังอ่ะ
จอกโอ้ยกระสุนปืนพกหมด
ใครมาแตกแตกแตกอะไรวะ มันเปลืองไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยด่านนี้โคตรมันเลยไม่ใช่เหรอ
เออสงครามโลกอ่ะไม่ใช่ Resident Evil แล้วแต่เป็นเกม Call of Duty เว้ย
<laughs> Battlefield
เนี่ย ตายใต้เปรต ป่ะจะเปิดประตูรถ
เฮ้ยกูเอง
ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
Get it open.
ยังไงมึงกับกูก็มีก็ดีดิกูชอบกูจะเตะให้แม่งเอาให้แบบทีเดียวตัวแม่งหายไปเลยมึงคิดว่าไง เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเห็นแล้วมึงหนีอะไรมา
<laughs> จริงๆอ่ะน้ำปลาเชงในภาคอีธานอ่ะจริงมันคือสเปรย์เอามาสกัดเว้ยเชื่อกูป่ะ
เออ ใช่ แต่ใช่นั้นแม่งก๊อตกว่าไอ้เหี้ยทำอะไรก็ได้เว้ยจริงๆอะเน้นความเร็วก็อย่างนี้ ไอ้ฟิวไอ้เหี้ยมึงยิงอะไรลงไปอ่ะ
เอา <laughs>
ไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรน่ะ
มึงยิงระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยแล้ว
ก็ แล้วมันโดนมึงด้วยเหรอ
โอ้โห โดนไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไงได้เฮิร์บแทนกระสุน
เซ็งเลย เซ็งเลยเหี้ยกูเสียเลือดฟรีไอ้สัส
<laughs> ถ้ากูไม่รู้ไง
มึงเอาเลือดเขียวกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยไอ้เลือดเต็มเมื่อกี้
<laughs>
กินดาวกินดาวกด F จริงมึงวงทีอ่ะไอ้ท่อไปแตกมาเลย เอามึงคิดอยู่แล้วอ่ะ กูเหี้ยอะไร
ที่มาเงี้ยระเบิดซินโดรม เผากระท่อม
เฮร์บเดี๋ยวเฮิร์บกินเฮิร์บอยู่คนละฝั่ง
Okay, you two know
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเอา
โอเค you do know what to do เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปรอบป้อมปืน
ลูกซองก่อน มึงไปล้อเลียนจอเลย
เดี๋ยวขึ้นไปรอบป้อมปืนมึงคอยดู ไม่มึงต้องเอาตรงเอาซอมบี้อ่ะมาไว้
เออ เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยปืนกล
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ชุบกู อยู่ตรงเมื่อกี้ไอ้ตรงเรือเมื่อกี้อยู่หลังกำแพง มึงหากูเจอไม่ได้คิดโอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ยมึงเดินขนาดเนี้ยกูตายแล้ว
มึงอยู่ไหนวะเอา นี่ไงทั้งเรือเลย
โดนอะไรอีกวะเนี่ย
ไอเอิร์ธมึงนี่ตัวบางเนาะ
โอ้ยจริงๆก็จะไม่บาหรอกถ้ามึงไม่ระเบิดใส่กูเมื่อกี้
<laughs>
ไอ้เหี้ย มึงเลิกยิงระเบิดแล้วทีขอร้องละ บังคับเกลลิงพ่อมึงไง เอาระเบิดพ่อมึง
เอ้ยเกวงเอิร์ธเกวง
ตายห่าไปแล้วเว้ยไปไหน
โอเคมันจบแล้ว
ไม่ต้องไปเฮีย
ไหนมีตรงไหนอีก
หมดแล้วกู หมดยังวะ หมดแล้วมั้งกูลูกซองอ่ะ ไอ้ห่าเมื่อกี้ยิงกูนะ เกตาลิงกัน ไปเจอเฟสสเปรย์ สุปืนกลสุปืนสั้นเยี่ยมเลยลูกซองละ ลูกซองใหม่อันนี้กูชอบสุดแล้วในเวลาทุกลูก
เอ้ยลูกซองอะไรอ่ะ
M3
ขอหน่อยดิ
ร้อนอ่ะ ไม่ต้องไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงใช้หมดหมกคือไอ้เหี้ยมึงจะใช้หมดเลยก็ไม่ได้ ตัวมึงเก็บได้9ช่อง
<laughs> เก็บปืนสัก6ช่องไหมกระสุนสัก3ช่องอะไรเงี้ย
โอ้ยค่อยอุ่นใจหน่อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งคุณจะฝันร้ายตลอดกาลเลยไอ้เหี้ยหายหมดหลอดเลยแบบทีบอก
<laughs> ยังไม่ไปไม่ยังไปไม่หมดเลย
กูไปหมดแล้วแถวนั้นอ่ะไม่ต้องไปหรอก
เผื่อมึงไม่ได้เก็บของอ่ะ มึงชอบตาเซอร์นี่ไงพูดถึงแล้วจริงด้วยนี่กระสุนแมกนัมด้วย เพชรด้วยมึงบอกมึงไปหมดแล้วคืออะไรเออ
ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยมึ
<laughs> ทั้งกระสุนแมกนัมทั้งเพชร
งเถียงกูอะ เฮ้ยสุดไรเฟิลไปละเงา
ชว เฮ้ยตาไวด้วยนะ
เฟียว
ตาไวแต่ตาถั่วนี่คืออะไรวะ
ตาไวตาถั่วไม่เหมือนกันเว้ยไวคือไวถั่วคือถั่วเว้ยไม่แยกกันให้ออกเว้ย
<laughs> กูจะไว้ใส่ปืนกลยิงซะหน่อย
Now let's go get this Irving.
เราจะไปตามล่าเออร์วิน
เออวี่
ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น500จิกคอมกูก็จะแบบมี500จิกใช่ไหมแต่ไม่ได้เพิ่มแต่อย่างใดใช่ไหมเหมือนเปลี่ยนให้เป็น500เฉย
เออก็เก็บของได้มากเก็บอะไรได้มากขึ้น
ของมึง1,000จิกเหรอ
เออ1 เทราไบต์อ่ะ
มึงใช้หมดไหม
เฮ้ยโอ้ ไม่หมดไม่หมดยังเหลือเฟือเลย
เออ มันเกินความจำเป็นเนาะเอาแค่500ก็พอเนาะ
เออเนี่ย เดี๋ยวมึงก็ชนเรือเนี่ยดูดิ แดมซอน
Damn it
เชี่ยเลย ไม่ใช่เรารู้ กูทำเหี้ยอะไรทุกอย่างแล้ว ทีนี้ก็ยิงไม่เลิก เราขึ้นไปเรือที่เราขึ้นไปเรือที่นั่น เอาละ จับไว้เดี๋ยวพร้อมนะ
อ๋อ
ดูนี่สองนัดเข้านี่แม่นชิบหาย
โห จริงๆอะถ้าเกิดตัดเรื่อง gameplay ออกอะแล้วมีแต่ cutscene นี่เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่เอ้ยโอ้นี่ก็หลอกเลย
โหหล่อเกิน
มึงทำอะไรกับพวกมันอ่ะ โอ้โอ้มึงก็แค่ของเล่นของเอสอะไรวะเอสล่า
ไอเด็กเวสเกอร์อะ
จะตายห่าแล้วใช้มันซะ เนี่ยนะ โอ้ยมันจะขึ้นมาได้ให้กูสะหอบเลย
You two just die
ทำไมพวกมึงไม่ตายมาสักทีวะ
Bad.
มึงทำให้กูดูแย่อะเนี่ย
Got this entire operation.
มึงคิดไงเนี่ยมึงจะปฏิบัติการ นอกพื้นที่
Itself, you know.
วิจัยกับสิ่งที่ตัวเอง
Looks down on me.
แล้วทุกคนก็มองดูมาที่ฉัน
Not anymore.
แต่ไม่ต่อไปแล้วล่ะอย่านะนี่อย่านะกูไถ่เข้าเลยง่ำ
อื้อหือพลาสติกตัวนิดเดียวแม่ง
เฮ้ยแว่นมึงสวยกูขอได้ไหมอะ
มึงจะเอาแว่นกับคนอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
เฮ้ย มันเป็นเหี้ยแล้ววะโอ้ โอ้แย่แล้ว
I'm far beyond anything.
กูไปไกลกว่า ไกลกว่าที่มันจะมีความหวังในการกลายเป็นเนื้อเฮ้ยตีปืนสั้นหลบได้จุหลบไปแล้ววิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหอย่าบอกนะมันกลายพันธุ์ในตัวขนาดเนี้ย
มันกลายเป็นปลาหมึกแล้วเว้ย
จากตัวคนคนเดียวนี่มึงขยายกล้ามเนื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอ
yes เชี่ยเว้ย
นี่แหละเว้ยโลกที่กูเป็นอ่ะเอิร์ธ
<laughs> มันจะแดกมึงอะไรก็ไม่รู้แล้วเว้ย ไปแล้วเป็ด
ที่กูไม่กล้าไปทะเลก็เพราะกลัวตัวแบบนี้เลยเว้ย เฮ้ยเอิร์ธมึงคุมส่วนกลางไปกูคุมส่วนหลังเอง ปืนอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย อะไรเออกูคุมตรงนี้เองนะ
ปืน เดี๋ยวถ้าเกิดเปลี่ยนฝั่งมึงก็แค่ย้ายฝั่งเว้ยกูก็อยู่ข้างหลัง
เออ
ขอแม่นๆได้ป่ะ
นี่ไงมันแมน
อย่าตาถั่วไปหน่อยเลยเว้ย
แค่แค่ แค่บอกกูทุกอย่างก็จบแล้วเว้ยนี่ไง
<laughs>
ว้าว นี่ไงวืดไปนู่นเลยเฮีย
ไอ้เอ้ยขอแม่นๆดี โอ้ย overheat เบิร์ดเออ overheat
ยิงอยู่เห็นไหมเนี่ย นี่ไงเข้าหน้า
เฮ้ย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  กลัวกลัวกลัวเปีย
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
<laughs> ไปไหนละ
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยโอ้โหเอิร์ธขออยู่ข้างหลังได้ไหม
กูต้องมาตรงนี้ป่ะมันต้องมี Gatling สองอัน
อยากอยู่ข้างหลังเลยอะน่ากลัวจัด
ไอ้เหี้ยนี่กลัวไอ้เหี้ย
ออกเกมได้ไหม
ยางใจเย็นดิเอ้ากูใช้ลูกสนุกสองทำไมเนี่ย
โง่ไง
เอ้ยมันอยู่ซ้ายกู
เอ้ยเปลี่ยนปืน
เสียงไอ้เหี้ยหูฟังนี่มันดีจริงๆนี่ไงเข้าหน้าไอ้เหี้ยผิดฝั่งอ้าวมึงจะขยับดิ อุตส่าห์คำนวณมาแล้วแค่เข้า calculate แต่
ข่าวกูเลเต็ดว่ะ
นี่ไงมืดไปหนึ่งไอ้เหี้ย นี่ มันก็ไวเกินไอ้ชาย โอ้ยอุ้ยอ้าวเอาหลบได้ไงวะ
เอ้ยเอาแมงนัมไหมอะ
เฮ้ยอย่าเปลืองไม่เอา เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น จริงด้วย เจียร์นี่เซนถูกตลอด
ปืนร้อนปืนร้อน เฮ้ยมันพุ่งมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ทันอ้าว
ต่อยไหม
เข้าหน้า
ต่อยไหม
เฮ้ยเอาท้าต่อยแล้ว
ต่อยที อาจจะปิวเลยไหม ต่อยทีอาจจะตายนะแบบ
ก็สุดมึงท้าต่อยแล้วเนี่ย
อะไรแข็งๆตรงปากอาจจะแตกไปเลยอ่ะ มึงเห็นเกาะแข็งๆขาวๆป่ะ
ไม่ไหวหรอก
อาจจะแตกไปเลยนะเจอหมัดซ้ายทีอ่ะ
ไปไหนกันเนี่ย เอ้าพูดได้ไงวะ นี่ไง เอาไปอีกเฮ้ยอุ้ยโอ้โหดีนะมันแตกก่อนยังไงก็ต้องกดคลิกชามอีกเปลือง
เปลืองแรง
เปลืองเมื่อยเปลืองแรงใช่
มัน regeneration เร็วมากเลยอะ หนวดเพิ่งขาดแบบเดียวงอกมาอีกอะ
มึงอยู่นิ่งๆดิไอ้เหี้ยโอ้ย
มันมีอย่างนี้จริงเหรอวะที่เราสองคนห่างแค่สองคนจะสู้กับไอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ได้อะโคตรไอ้เหี้ยมอะ
นี่ไอ้กัดกูไปโดนไอ้โง่
แล้วเมื่อกี้โดน
มันได้อยู่แล้วเพราะเรา
กูเต็มๆเลย
ครึ่งมือ เออกัดมึงเกือบตัวขาดครึ่งเลยคิดว่าไงวะ
ไม่ขาดหรอกว่าฟันมันหัก
คิดไอ้เหี้ย
มึงเคยเห็นสแตนสตาร์แพลทินัมไหม
แต่เอ้ยเอ้ยอุ้ยเอาพูดได้ไงวะตีกูได้ไงวะ <laughs> คุณเฝ้านี่ตั้งนาน อ้าวคิดแม่งนิ่งไปเลยไอ้เหี้ย หิวไหม
กูเก่งกูเก่งเอิร์ธ
อย่าให้เห็นมึงล้มนะ นะคิดนะโอ๊ย
<laughs> มึงอะ
แล้วงี้ไม่มีคิดไม่มีคลิกไทม์ให้กูนะไอ้ทุเรศ
ไม่เราอย่าไปจับปืนดิตอนเนี้ย
มี
อย่าอยู่ในช่วงหลบเว้ย
เฮ้ยโผล่มาแล้ว
ได้เวลา
นี่ไง นี่ไงลวก
โอ้โอ้โหมึงจอดเลยเหรอนัดเดียวอ่ะยังไม่ทันยิงเลยเว้ย
ไปไหนแล้ววะนี่ไง
โอ้โหก็จะเผยจุดอ่อนนานชิบหาย รัวรัวรัว เอ้ยเอ้ยโอ้โหปืนไฟไหม้เลยเอิร์ธ
ปืนร้อนปืนร้อน
ดูดิ
ปืนไฟไหม้ เหี้ยไอ้เหี้ยแล้ว cutscene อย่างเหี้ยนะเห็นนี่ฟิลลงแล้วแม่งก็กัดกูต่อไอ้เหี้ยไม่มีการแบบอมตะให้กูเลย
มึงไม่เห็นเหรอขนาดตอนกูแบบกูขึ้นบันไดมาแม่งฟันกูยังไม่ทันแบบ motion ยังไม่เสร็จอ่ะแม่งฟันกูแล้ว
กูยิงหนวดให้ละยิงคนได้สบายแล้วตอนนี้
คนจะ overheat อ่ะไฟไหม้แล้วเนี่ย
หลบได้ไอ้เหี้ยนั่นโดนอีก เข้าใจไอ้คิดการที่มันยากไอ้สัส
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันไม่เป็นฝั่งละตอนเนี้ย แต่ก็ตายแล้วเว้ยมันอะ
เฮ้ยยิงหนวดให้ยิงหนวดให้เอิร์ธจัดเลยเว้ย
โอเคกูยิงคนนะ
เออ
เฮ้ย นี่หลบได้เฮ้ย ตาย
ตายแล้วโอ้อะไรวะ
ตายแล้วตายแล้ว
กระจอกจริงๆเลย ตัวอะไรมันกัดลิ้นตัวเองขาดตายวะ
แปะ ก็นี่ไง
จริงๆอ่ะมันน่าจะแบบมีอีทริสเหลืออยู่นะ สภาพ
Tell me what you're planning to do.
บอกฉันมาว่าแผนแกจะทำอะไร
แดมเดสล่าเอ็กซ์ล่า เอ๊ะ
Where is this facility?
โรงงานนี้อยู่ที่ไหนตอบกู
What is the Ouroboros Project?
อะไรคือโปรเจกต์ของอูโรบรสเอเซเหรอ
Watch up
ว้าว
everything, aren't you?
พวกมึงนี่อยู่บนทุกอย่างแล้วนะเนี่ย
And you're completely oblivious.
วัสดุของโลกกำลังจะเปลี่ยนไปและมึงกำลังทำให้มันเป็นอย่างนั้น
What's changing? What are you talking about?
อะไรเปลี่ยน พูดเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
Ouroboros Project. Is that it?
มันคืออูโรบรสโปรเจกต์ใช่ไหมบอกกู
No one can stop it.
มันสายไปแล้วแล้วไม่มีใครหยุดได้
Change everything.
อูโรบรสกำลังจะเปลี่ยนทุกๆอย่าง คิด
Chris?
คิดเหรอ
You're Chris.
โอ้มึงคือคิดนี่เองเหรอ
What's so funny? How do you know about me?
ตลกเชี่ยเลย มึงอะไรกับกู
There's a way to head,
คำตอบมึงอ่ะรออยู่
Cave.
คิสในถ้ำ
If you can survive long enough to get
นั้นถ้ามึงรอดไปได้มึงก็ได้คำตอบแล้วแหละ
Dying's not so bad.
การตายไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่มันไม่เปลี่ยนไปแล้วหรอกพวกมึงจะตายกันหมด มึงนี่เสียเวลาจริงโอ้เสียเวลา
อืม แม่งสลายกลายเป็นไอ้นี่เลยอะลูคัสเลยอะ
Bastard.
ไอ้โง่น่าสงสารเลย
We keep going.
ทำอะไรต่อเราต้องเดินต่อไป
ไม่ทันแล้วกูมีอยู่มีอยู่
การมึงอะ ที่นี่ขับเรือเก่งชิบหายเลย อ๋อ
อันนี้คือเนื้อเรื่องไอ้ที่โบราณ สถานใช่ไหม
So this is the place he was talking about.
ใช่นี่เหรอสถานที่ที่แม่งพูดถึง
That's the boat the woman used to get away.
เรือนั้นที่ผู้หญิงมันใช้เรือหนีมานี่หว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ดูเรือมันกับเรือเราดิเหี้ยแม่งต่างกันคนละโลกเลย
So, you two are really going to go through with this?
มึงจะผ่านตรงนี้จริงๆอ่ะ เออ
This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well.
ไม่ใช่แค่จิวแล้วมัน คือโอโรบอทโปรเจกต์แล้วล่ะ
I guess there's nothing I can do to stop you.
กูรู้สึกว่ากูไม่สามารถอยู่ในพวกมึงได้แล้ววะกูจะติดต่อศูนย์บัญชาการใหญ่
I will also
แล้วถอดกำลัง แล้วกูจะเอาส่งให้มา ให้พวกมึง
get yourselves killed.
พยายามอย่าโดนฆ่า แค่มีคิดก็ไม่โดนฆ่าแล้วจริงๆมึงดูกล้ามมันดินะใหญ่ชิบหาย
ใหญ่กว่าหัวใช้บ้าอีกอะหัวไหล่อะ
<laughs>
ดูดิหัวไหล่ใหญ่กว่าหัวมึงอีกอะ
โคตรหนา
ใหญ่
ไปแล้วเด็ด
ใหญ่กว่าหัวจอร์ดอีกอะ
เลย คือโดนทีคือน็อกอะ
กล้ามใหญ่กว่าหัวกูอีก
มา
กองไฟมีการเผาคนกินในเอิร์ธดูดิ
เขาหิวอ่ะของกินก็ต้องกินดิ
มันดูเป็นซี่โครงมนุษย์เว้ย
มันจะล่อเฮียฟิววะน่ะ เนี่ยฟิวห้องดูมุมกัดมันกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเว้ย
เออกูให้มันกัดดีกว่าเอิร์ธ
ลองไหมลองไหม
ไหนลองดูดิ
อย่า อย่าไอสัตว์อย่าไอเหี้ยนี่
<laughs> เบื่อแบบกูเป็นโคตรสไปเดอร์แมนไง
รีบขึ้นเดือ
โดนตัวใหญ่กัดด้วย ก็สไปเดอร์แมนอ่ะโดนแมงมุมตัวเล็กนิดเดียวกัดอ่ะกลายเป็นสไปเดอร์แมนเว้ยแต่ของกูโดนโคตรสไปเดอร์แมนอ่ะคิดว่าไงวะ
มึงก็กลายเป็น Ultimate Spider Monkey เว้ย มึงไม่ยิงบ้างเหรอไอ้เหี้ยรอเก็บของ อ่ะอ่ะเก็บให้หมดเลยมึงอ่ะ อีนั่นน่าจน
ไป เอ้ย โอ้ my god จำได้ไหมว่าตรงนี้ล่ะ
เอ้ยรู้สึกว่ามันจะมี grenade launcher นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
รู้สึ กว่าอะไรรู้ไหมรู้สึกว่ากูจะตาย
เฮ้ย grenade launcher ใครจะเล่นวะ
กูเล่น
อีกแล้ว มึงอีกแล้ว ตกลงกูก่อนถ้ามึงเจอฝาหีบมาไหนอ่ะมึงต้องรีบมาไอ้นี่เลยเว้ยรีบมา ดันกับกูมึงได้ของ
เหรอ
ของกินเยอะแยะเออ
ได้ของกินเหรอ
ไม่ใช่มันจะได้ของสมบัติอะไรอย่างงี้ อันนึงเมื่อกี้มันเห็นอะไรสะท้อนแสง
Hurry!
อ๋อโอ้
Hurry! Come on!
ตาตาถั่วงอก
โอ้เอิร์ธ โห โห
กูถึงแบบว่าเนี่ย
รวยแล้วเอาไฟมาดิ เฮ้ย
เอาไฟไงของมึงเต็ม
เฮ้ย กดผิด กดผิด
ฉันเดินเดินไป โว้วโว้วโว้วไอ้ที่นี่เดินเหรอ เอออะไรวะไอ้ขวักเสาใส่แม่งเลย อืม
จริงๆอ่ะกูต่อยเสาหักครึ่งได้เลยนะ
ไม่มึงต่อยแล้วหายไปเลยเว้ย
โอ้แซด กูเห็นนะว่ามึงกำลังยืนรอกูอยู่อ่ะ
ไอ้ที่เราเลยไอ้เหี้ย โอ้ปืนสั้นเนี่ย
โอ้ย
อะไรปรสิตอะไรอืมอืม
โอ้ย
โอ้ยมาจากไหนวะด้านหลังเหรอ ใช่ไหมโอ้โหทุเรศ มึงนี่ทุเรศจริงๆ ตลบหลัง
part นี้อาจจะเงียบๆกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วตอนเวลาที่อัดก็เพื่อนผมอยู่หอด้วยนะ อาจจะใส่ reaction มากไม่ได้
ทางนี้มีหีบอยู่นี่จำได้นี่ไง
ทางไหน
มึงเดินสวนกูทำไมแล้วเมื่อกี้เดินมานี่ดิเดินสวนไปไม่มีอะไรหรอก
เมื่อกี้กูเดินสวนมึงเหรอเมื่อกี้คือทางของมึงเหรอ
เออ เออ นี่ปาดคอแม่งเลยนี่ไง
โอ้โห ปาดคอโชว์กูเลยอ่ะ
โหดไหมโหดไหมโคตรโหดอะ
นี่ไงหีบ
ล่วงแล้วมึงจะ landing ด้วย
กูเก่งอ่ะ
ถ้า ถ้ามีเสียงอู้นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นใครเว้ย
<laughs> เราเหมือนไม่ได้มาเอาตัวรอดเลยอะเราเหมือนมาเพื่อแบบใช่มาเหมือนแบบมาปล้นอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แต่
มาของกินนะไอ้เหี้ยมันเปิดเองวะ
ของกินเหรอมึงอาจจะเอาแมงมุมไปกินเหรอ
กูหิวนะ บางครั้งของอร่อยไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรก็ได้เว้ย ขอแค่อร่อยก็พอ
ไหนหมดเข้าคลาสสิก
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยที่กูพูดเนี่ย <laughs> ถ้ามึงหมุนกับกูแล้วหยุดอันนั้นได้มึงก็เก็บสบายๆแล้ว
บายจะตาย
ได้นะหยุดไม่ได้นะไอ้เหี้ย
กูยิงถังกูก็เปิดกระสุนดิ
ก็ใช่ไง กูถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บ
แล้ว ไม่บอกกูเชื่อเอ้า
กูพูดอยู่ใช่ไหมว่าแบบอย่าเพิ่งเก็บใช่ไหมมึงนี่ดื้อจริงๆอ่ะเนี่ยคราวเนี้ยกูหยุดให้แล้วแล้วมึงก็ไปเก็บได้สบายๆเลย เนี่ยไม่ต้องเสียเลือดด้วย
ไม่ทันแล้ว ชิงเงจี้ตายห่าไปแล้วโดนระเบิด
เพราะฉะนั้นอ่ะมึงเตรียมวิ่งเลยเว้ย เทมมึงจะ Temple Run หรือเปล่าในโทรศัพท์อ่ะ
รู้จัก
นี่แหละเว้ย เฮ้ย
มึงรู้จักรีซีโร่ไหม
โอ้ยตัววีอะตัววีอะ แล้วล่าสุดอะ
ไปแล้วว้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้
ช่วยกูไอ้กูจะช่วยมึงไงเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวก็หนักมึงล่วงอีกไอ้เหี้ยนี่
โหเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นกูนี่คือลื่นตกลงไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ยแล้วเป็นไรต้องคู่อ่ะอ้าวทำไมต้องแบบ ซ้อนทำไมต้องซ้อนกันทำไมต้องเฉียงนะไม่เข้าใจเลย จอเท่ไปไหน
เพราะถ้าไม่โดดอ่ะถ้าไม่โดดก็ตายคู่ไปเยอะ
ไม่มันต้องโดดตรงๆก็ได้ป่ะใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทันล็อกจริงๆอ่ะกูคิดว่านะ
แล้วไม่ต้องโดดเฉียงอ่ะ
มันเท่ มึงมารูปปั้นพวกนี้เวลาดึงเสร็จอ่ะเดินเข้าไปอ่ะมันจะมีของให้เก็บอยู่เป็นเพชร เนี่ยเกรดร้านเชอร์เนี่ยมึงเตรียมไปเก็บได้เลยกูพาไปเก็บ
กูเอง
ไม่ใช่ทางนี้ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทางนี้ทางนี้
ยังไงวะ
มึงไปไหนแล้วไม่เดินตามกูมาอีกแล้วมึงกด M เดี๋ยวนี้เลย
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไม่ใช่ทางตามกูมาก็เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งไปดิเก็บของเก็บ grenade launcher ก่อนใจเย็นๆค่อยๆเล่น
เราต้องเคลียร์ข้างล่างให้หมดก่อนใช่ไหม
ค่อยๆเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย launcher เนี่ย
มึนว่ะงงอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
ดูกล้ามหลังแขนนั่นดิวะ เป็นรูปหน้าปีศาจอ่ะ
ไม่ใช่ยันมะยูจิโร่ไอ้สัส
ยันมาเฮียอะไรหันมาดิ
ก็หันมาไง
ยันมา
โอ้โหกูว่าหูฟังมีปัญหาเลย
ว่ามึงอ่ะพูดผิดละ
ไม่กูพูดถูกอยู่แล้วฟังกูดิทำไมอะ
เฮ้ยเอิร์ธเอา sniper ยิงดิ
ไหน
ลงมาละไม่ทันละ
ไม่บอกมึงไม่บอกกูพรุ่งนี้เลยอะ
มึงอ่ะไม่ยิงพวกนี้เลยล่ะ
ไม่เห็นอ่ะมึงก็บอกกูดิกูก็ยิ่งตาก็ถั่วงอกอยู่
ตามึงแดกไก่
นะยิงพวกนั้นดินะ ไอ้ที่ถือโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยที่ถือโคมไฟแล้วมันเท่เหรอวะ
กระจอกไอ้สัตว์
พวกขี้นี่ยิงอะไรก็โง่ไป ใจเย็นไอ้เหี้ยมึงเก็บไว้ยิงบอสดีกว่าไหม หน่วยผจญคนไฟลวกมึงเห็นป่ะ
คนไฟลุกเว้ยเฮีย <laughs> ขาอ่อน เฮ้ยหายไปกับตา
โอ้ย
ต่อยเพื่อนกู ต่อยเพื่อนกู กูอาจจะไม่รอดนะ
ไม่รอดเหี้ยอะไรกล้ามมึง
ทิ้งฉันไว้
กล้ามมึงสู้บอกเองนะโอเคกูเชื่อมึง จบ RE5
<laughs> แค่ของมันเริ่มมึงเดินผ่านได้ไงวะ
เก็บให้หน่อยดิอินเดียนาโจน
อินเดียหน้าโจร สรุปมึงจะอินเดียหรือมึงจะหน้าโจร
เออโจร ก็จะอินเดียแล้วก็เป็นหน้าโจรด้วย
<laughs> กูงงกระดาษวะ
มึงจะฮิวไหมกูว่าฮิวดีกว่าวะไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจอย่าเดินหนีกูที่แสงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ด้านล่างมีแมงมุมนะงั้นมึงไปด้านล่างกูไปด้านบนเอ้ยไม่เอากูอยู่ด้านบนด้านล่างดีนะเองหลงทางไอ้เงี้ยนั่นไงรีบกดเดี๋ยวนี้เลยรีบกดวีเดี๋ยวนี้เลย เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกูโดนแมงมุม
เว้ย มึงไม่เท่าไหร่เว้ยตอนมึงเล่นกระบอกมันจะรู้เรื่องกว่านี้อีกมึงเชื่อกูไหมกูเคยเล่นกระบอกแล้วบอทแม่งช้ามากจนกูแม่งจะตาย
เออ
กูถึงรีลูกหลงไงเมื่อกี้
<laughs> ว่าบอทไง เฮ้ยเอากูเผลอเอาแมกนัมยิงซอมบี้ไม่กูนึกว่าปืนพกกูยิงไปเต็มๆเลยตายเลย
คล้ายคล้ายๆกันนี่คล้ายๆกัน
กูว่ามันโชคร้ายแล้วว่าไอ้เหี้ยโดนกูยิงปืนยิงผิดไอ้เหี้ยแทนที่จะมีชีวิตต่ออีกสักหน่อยกลายเป็น ยิงผิดตายตายค่ะ
อยู่ด้านล่างอยู่เลย ไม่ปาใส่กูเลยนะ
ไนโตรเจนมันทำให้แข็งใช่ไหมหรือมันจะทำให้กดมือกดละลาย
เออ แข็งแข็งแข็ง ไม่ใช่เป็นแข็งกดมันอีกกระสุน
แข็งเหรอ
เออ
แข็งเหรอ
มึงจะอะไรอีกอะเหลวไหม
<laughs> นี่ไงมายัง
เดี๋ยวก็มาแล้วเว้ย
โอ้กระจอก
นี่ไงค้างคาวแมน
มันไม่ตายใช่ไหมรอบที่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่ตายไม่ตายมันแค่ร่วงมาเฉย
เดี๋ยวมันก็ระเบิดตุ้ม
ไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ตายเลย
ของอยู่ไหนวะ
โง่
นี่ไง ไป
เสียเวลาสัตว์ทำมาหากินเนี่ยกูอยากติดคนไอ้เหี้ยไว้บนหลังวะอยากได้
อืม
RPG อ่ะ
มึงยิงไปแล้วอ่ะ
ซื้อใหม่ก็ได้
ไอ้เหี้ย30,000หรือ10,000วะจำไม่ได้
บ้านรวย ไอ้เหี้ยนี่ก็เรียกกูเก่งจังเลย
ยังไม่ทันได้กดเรียกเลยไอ้เหี้ยคิดไปเองอะ
รอหน่อยได้ไหม รอหน่อยได้ไหม
รออยู่รออยู่ อ๋อถ้าไม่รอกูเปิดประตูไปแล้วเนี่ยจริงๆ อย่ามึงอยากตายหรือไง
เฮ้ยกูเสร็จเก็บกระสุน
ใช่มันคนคิดงั้นตั้งแต่แรกเลย
The preparations are almost complete.
การเตรียมพร้อมใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วจากนั้นเราก็จะหนีจะไปได้เยี่ยม
Good.
เอาไป
You know, I was surprised Las Plagas was such a success.
มึงรู้ ไหม กูนี่โคตรเซอร์ไพรส์ลาสปาการแม่ง สำเร็จได้ไงก็ไม่รู้
When you first arrived, I had my doubts. And now Ouroboros is complete.
ตอนแรก และตอนนี้อุปรอสก็เสร็จสมบูรณ์
Your position in Tricell is secure.
ตำแหน่งของมึงในไทเซลนี่ถูกปกปิดไว้
Oh, I have my eyes set on something much
กูมีตานะที่จะเห็นอะไรมันใหญ่
bigger. You'll be needing a partner, right?
ๆนาย
Someone suitable to join you in your new world.
ต้องการคู่หูใช่ไหมล่ะ บางใครบางคนที่เหมาะสมที่จะเข้าโลก
I believe I've proven I'm worthy.
ใหม่ของนาย ฉันเชื่อว่าฉันเหมาะสมแล้วล่ะใช่ไหม
Perhaps you have.
ไม่น่ามั้ง
The BSAA are here.
เอมาละ
It appears your old friend, Chris Redfield, has come to pay you a visit.
แล้วคือเพื่อนเก่า ของ เธอนี่คิดเลือดฟิวอะไปเยี่ยมหน่อยสิ
Do I sense concern?
The plan is in its final stages. I will not tolerate delay.
ที่พูดไม่เข้าหูไปอะไรเฮีย
ดีนะกูไม่เข้าแชทที่เจอันโทรมาไอ้เหี้ยกูเปิดไปโคตรน่ากลัวเลย
โอ้
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
The new superior breed of creating a new world
ตอนคุยกับสเปนเซอร์นี่ว่า
You, I was to become a god.
God เหรอฮะมีคำว่า God เหรอ
Right is now mine.
แล้วสิ่งนั้นเป็นของฉันเรียบร้อย
มันบอกมันจะสร้างโลกใหม่ใช่ไหม
ตายซะเต็ ใช่แล้วกูเป็น พระเจ้า
I believe I should thank you, Spencer.
กูเชื่อว่ากูขอบคุณมึงนะสเปนเซอร์
อูโรบอลอสใครทำไมแบบตัวร้ายส่วนใหญ่จะชอบแบบชอบเป็นอย่างนี้วะ